Así que dale pum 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 pum, le vuelvo a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu col, vete dame el go. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้เจอกับเรา ดี ทู บี เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่
สามหนุ่มสามมุมนะครับ นี่พี่เสนนะครับ พี่เสน
สวัสดีครับ
เอ้นี่พี่โตโต้โตทาโร่โมเดฟายนะครับ ผู้สร้างปากแต่ซิ่งนะครับ ที่ใส่กับรถผมอยู่นะครับ เข้าไปเพจที่
ที เอ็ม เอ็ม Performance Racing Shop
นี่
ฝาก
ฝากด้วยนะครับ วันนี้
หลายคันแล้วครับหลายคัน
เราสามคนนะครับสามงูเขียวสามแฝดจะไปที่ศูนย์คาวาซากิพัทยานะครับ วันนี้เราจะไปเอ่อเปลี่ยนตัวดันโซ่ recall ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ recall recall
เอ่อแล้วก็อัปเดตกล่อง อี ซี ยู เนาะ
ครับ
อ๋อนี่น้องเบียร์นะครับ น้องเบียร์ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ เอส อี นะครับ ก็เป็นแฟนพี่เบิร์ดนั่นแหละครับ ที่ว่าเคยอ่ารีวิวคลิปแกไป วันนี้เบียร์จะพี่เบิร์ดไม่ว่างนะครับ ให้แฟนไปแทนให้เบียร์ไป service ใช่ไหมเบียร์ service หนึ่งพันโลเนาะโอ้แป๊บเดียววิ่งหนึ่งพันโลแล้วอ่ะ
ใช่
ไหนดูหน่อย
ใช่อันนี้
ไม่มันอยู่ไหนวะ
ลองสตาร์ทก่อนมั้ง
บ่เลขไม่มันมันขึ้นนี่วะ
ดูตรงปาโบดไหม
บ่โอ้โอ้ล่างรถดีเนาะพี่เบิร์ดดีเนาะ
สวัสดีครับ
โอเคปะออกเดินทางกันเลยเนาะโอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางออกไปจากปั๊มปตทนาป่านะครับนาป่าชลบุรี เพื่อมุ่งหน้าไปสู่ศูนย์คาวาซากิพัทยา เป็นศูนย์ service นะครับไม่ใช่ศูนย์ขาย มันอยู่คนละที่ศูนย์ขายจะอยู่ตรงข้ามบิ๊กวิงฮอนด้านะครับเส้นหลัก แต่ศูนย์ service อยู่ที่ อ่าในซอยซอยอะไรก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวผมพาไป ตำรวจตามหลังมาสองคน ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆศูนย์คาวาซากิพัทยานะครับนี่มาถึงแล้ว โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาถึงศูนย์คาวาซากิพัทยาแล้วนะครับวันนี้จะมา recall เปลี่ยนตัวดันโซ่ เพลาลูกเบี้ยวนะครับก็อัปเดตกล่อง อี ซี ยู เพื่อให้การสตาร์ทที่ง่ายขึ้นนะครับวันนี้มาสามคันเหมือนเดิม เราก็มาถึงกันแล้วนี่ สามคันนะครับนี่ก็มีคันนี้ของผมเองอันนี้ของผมเองงูเขียวน้อย ล้อทองนะครับหนึ่งเดียว แล้วก็นี่ก็รถพี่โตโต้แล้วก็รถพี่เสนนะครับที่ขับมาด้วยกันจากพัทจากชลบุรีนะครับ นี่ วันนี้ก็รอคิวขึ้นเขียงสามคันเลย คันนั้นก็ได้ครับพี่ เอาบักงูเขียวผมขึ้นไปเลยครับ นี่พี่โจนะครับ
มีอะไรมั่งตัวรังโซ่
กล้องเห็ดก็เห็ด
ตัวรังโซ่ กาลีแมปรีแก
นี่แมปมาจากสิบตัวแล้วครับเด้อ
นี่ครับให้มันแห้ง
ไปแล้วครับขึ้นเขียงแล้วครับบักงูเขียวผมเดี๋ยวตามไปดูด้านใน
ตามแบบ
ไม่เป็นไร
เมื่อกี้เจ้าแบบนี้เลยเนี่ยมีแต่มือเก็บ
ไปแล้วบักงูเขียวบักงูเขียวขึ้นเขียงแล้วครับ
อันนี้อาทิตย์เดียวไปหายไปเลย
อ่าตอนนี้ก็เดินทางออกจากศูนย์คาวานะครับอ่า เราจะไป นั่งกินกาแฟกันพักผ่อนนะครับหลังจากวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยในการ อ่าแก้ไข รีคอร์แล้วก็อัพ กล่องใหม่